จากข้างหน้าหมู่บ้าน
ซอยตันอ่าครับแต่หน้าหมู่บ้านอยู่ทางนี้
มาเลยจากหน้าหมู่บ้าน
ตรงนี้ทางเข้าหลักครับ ถนนเมนจะยาวไปนี้
โอเค
นั้นเราก็ใช้ทางนี้เป็นเป็นเป็นหน้าบ้าน
แต่ว่า อ่า แต่ปัญหา
อันนี้ก็คือเข้ามาก็มีอยู่หกหลัง
อันนี้หน้าบ้านอันนี้ก็จะเป็นถนนเสือ
นี่เสือครับ
โอเค
นะ
แล้วก็เปิดกัน
ซอยตัน แล้วก็มีภูเขาฝั่ง
อันนี้ก็คือหลังเสือ
หลัง
ภูเขาหลังเสือใหญ่
ครับ
มีทางนี้
ต้องดูมุมนู้น
อ๋อมีเหมือนกันแต่ว่ามันเออมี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 ทางนี้ใหญ่
ใหญ่ใหญ่เหมือนกันครับ เออ
มังกรข้ามกัน
อะ แต่มันก็กลายเป็นเข้าด้านข้างบ้าน คือสมมุติถ้าเอาด้านนี้เป็นด้านหน้าก็เป็นภูเขาเสือใหญ่อยู่ดีอะ
ดูแล้วก็
รอบเดินไม่ได้รอบครับทางนู้นเขาเอาของไปวางทางนี้ก็ทางนี้ก็ไปสร้างห้องครัวอยู่ฝั่งนี้ก็มีห้องครัวอยู่
ก็ อ๋อ ปิดข้างหลัง
ครับ เดี๋ยวเราจะให้เปิดขยายใหม่ให้มันมันขาดจริงๆนะ
โอเค
อ่า แล้วก็ด้านนู้นก็จริงๆมันมันเดินได้รอบครับแต่ว่าพอดีช่วงนี้เขาเอาของไปวางไว้
เฮ้ยมีหมาอยู่ในนี้
มีหมากับแม่ขังแม่กับหมาไว้ในรถ
มีหมากับแม่ ไม่งั้นไม่งั้นหมาไม่ยอม
เนี่ย
อ๋อ
จริงๆเมื่อก่อนเขาทำเหมือนมันมีทางเปิดเดินไปได้เหมือนกัน
ค่ะ อันนี้ไม่อากาศนี้ไม่เอาอ่ะ
เนี่ย
มันดูหยิ่งมาก
นะเดี๋ยวเก็บ
เก็บแล้วก็พันนั่นต่อ
คือถ้าจะแขวนแล้วแขวนให้มันดีๆ ได้ไม่แขวนได้แต่ว่าไอ้รูปทรงที่เป็นกากบาทแบบนี้ครับอาจารย์ไม่ให้ใช้
กากบาทตารางตาข่ายไม่เอา
โอ้แต่ล่างมันขยันเดินมั้ยเดินถึงกำแพงเลย
อืม
นี่อันนี้ อันนี้ที่ปลูกต้องไว้โซนหลังบ้านนะ
หลังบ้านไม่อยู่หน้าหน้าที่จะถึงทางเข้า
แต่ก็ไปเรียนมา
ไปเรียนมาบ้างแล้ว
ติด สติ๊กเกอร์ฝ้า
เรียนมา
ดีครับ แต่ว่าอันนี้คือถ้าจริง ๆอะไม่จำเป็นต้องติดหมดเลยก็ได้ เอาแค่แค่หัว
แค่หัวของเจ้าบ้านเพราะเราต้องการให้มีแสงด้วย
อ่าเพราะว่ามันจะได้มีแสงด้วยนะแต่ว่าไม่เป็นไรติดไปแล้วก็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 ไม่ไม่มีอะไร
แสงธรรมชาติ แก้ได้
ปัญหา แต่ว่าทีนี้บ้าน pattern นี้ครับคือตรงนี้คือบันได
บันได
ใช่
ประตูบันได
ประตูทิศบันไดเลย มีแก้ยากนิดหนึ่งเดี๋ยว ต้องใช้อย่างอื่น
ก็ใช้วิธีการจิตเอาไง
ติด
ลวง
มันก็ไม่ได้เหมือนกัน
แต่ว่ามันลวงพลังไม่ได้หรอก
มันก็จะขึ้นลำบากเนาะ
แต่ต่อให้ลวงเราได้ เข้ามาปุ๊บเนี่ยอ่ะโอเค อาจจะมองไม่เห็นค่ะเดินผ่านไปเลย แต่สุดท้าย
แต่ว่า มันมี
พอเราถามหาถึงมันก็เดินย้อนกลับมาขึ้นข้างบนอยู่ดี
ถูก เปิดนะ
แล้วเจ้าบ้านอยู่ข้างบนด้วยค่ะ
อันนี้ก็คือมันก็มีแต่ว่าจะจะเพิ่มเงินเก็บยาก มือมันก็จะรั่วไหลออก
ประตูบันได ประตูชิดจ่อบันไดเลยนะหมายถึงว่าบันไดจ่อประตู
ดูแล้ว อันนี้แก้ยากถ้าเป็นบ้านหลังใหม่กำลังซื้อ อาจารย์ก็จะไม่ให้ซื้อ
ก็ไม่เอา มันจะไม่ให้เลย
อะนี่ก็ส่วนนี้นี่ห้องน้ำ
ห้องน้ำ โอเค
แล้วก็
มันคือ
นี่ห้องกินข้าว
ห้องรับประทานอาหาร
อ่า แล้วก็ออกไปห้องครัวตอนนี้อยู่กันสี่คนของเยอะหน่อย
คนหมาสองแมวหนึ่ง
หมาสองแมวหนึ่ง
ครับ
อ่าฮะ
สี่คนหมาสองแมวหนึ่ง
มันกลัวอยู่ด้านด้านขวา
อันนี้ก็เป็นส่วนแพนทรี่ทั้งหมด
อันนี้เป็นส่วน
อ๋อ
ก็ยาวไปก็เดี๋ยวเราอาจจะต้องให้เขาเพิ่มช่อง
ที่ทางเดิน ที่จริงมันก็ ใช่ครับ
แสงมากขึ้น แล้วอาจจะต้องเปลี่ยน
มันไม่มีอากาศ
มันมันไม่มัน
ไม่ค่อยมี อ๋อมันมีอากาศแค่ตรงนั้น
แต่ว่ามันน้อยไปหน่อยครับ
แต่ลมมันมาทางโน้นนะคะคุณหมอ
แต่อาจจะต้องตัดให้เยอะที่สุด
หนูหนูคง
ท่านอาจารย์ให้ใช้แบบกระแสหลักที่มาตามถนนหลักของพลังตอน
ใช่ใช่
ค่ะ
นี้จากหมู่บ้านมามาจากทางด้านขวามือ
ครับ
ถ้าปกติบ้านเราหันตั้งฉากกับถนนหลักเนี่ยเขาเรียกกระแสพลังหลัก แต่คราวนี้บ้านเราหลบมุมเข้ามา
อืม
แต่พอดีบ้านเราเป็นหลังหัวมุมท่านอาจารย์ให้ใช้
ใช่
ถนน
ประจันถนนหลักนี่
อ่าเพราะเราเป็นบ้านหลังแรกหัวมุม
ครับ
บ้านเท่ากับที่คุณหมออธิบายคือประตูหน้าบ้านเราเขาเรียกประตูหันข้างเพราะบ้านเราหันด้านนี้
อืม
ค่ะ
แต่ก็เลยแบบจะ
ก็เลยเป็นบ้านกระต่าย
เอ่อเป็นบ้านกระต่าย
แล้วทีนี้เราเป็นมังกรหมายเลขหกบ้านกระต่ายหมายเลขสามเป็นบ้านห้าผี
อืม อ๋อเอ้ยไม่เสีย
ค่ะ แล้วก็เป็นคนไก่คนหนึ่ง
ใช่
ภรรยา
ก็ชง
ไก่ก็อยู่กระต่ายก็เลยชง
ก็ชมว่า
อืม
อืม
อืม ทีนี้แล้วก็หลายอย่างนะ
อืม
ประตู
ประตู
เอ่อบันไดลงหน้า
บันไดลงหน้า
มีประตูบัง
แล้วก็แสงน้อยไปหน่อยนะด้านนี้
ครับ
ด้วยความที่โดนกั้นหมด
มันมีหน้าต่างด้านเดียว
อืม แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวแก้เอา เลือกตำแหน่ง
อ่ะ เจ้าบ้านภรรยาตอนนี้ใช้พื้นที่ชั้นสอง ส่วนชั้นล่างเป็นคุณแม่กับ
พี่สาว
พี่สาว
ที่สาม
พี่สาวในบ้าน
เพราะฉะนั้นชั้นล่างเลี้ยงหมา ชั้นบนเลี้ยงแมว หมากับแมว
อยู่ในบ้าน
ต้องมีประตูกัน เดี๋ยวแมวจะมา
อ๋อ
แล้วแมวจะเจอกับหมา
เอาออกไปเลี้ยงข้างนอกก็ไม่ได้
มันอยู่ไม่ได้เลย
ต้องถ้าเอาประตูออก มัน
ก็ไม่ได้ไง
จะทำยังไง
ไม่ได้ หมา
มีเสียงประตูนี้เหรอครับ
จ้ะ
คือมันกัดกันใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
หมากับแมวกัดกัน
ต้องถามก่อนถามก่อนว่า
ไม่เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบมาตั้งแต่แรก
เอาหมากับแมวเนี่ยเลี้ยงข้างนอกไหวไหม
ไม่ไหว
แม่ไหวไหม
ไม่ไหว ไม่ไหวเขารักเหมือนลูกแล้ว
ทำใจไม่ได้ ทำใจไม่ได้
คือคือเรากำลังมองว่า
เหมือนชีวิตลูกในครอบครัวเลยมันคือ
เออ
อ๋อ
คือเรา เราเป็นอะไรนี่เขาจะวิ่งไปดูเราเลย
อ
เออ
ให้ลูกไปอยู่ข้างนอกได้แบบเนี้ยหมาไปอยู่ข้างนอก
ืม
คือ
ลูกอยู่ข้างหน้าแต่หมาต้องอยู่ในบ้าน
ใช่
ฝน
คือเขาจะ
ฝน ฝนตกลูกไปอยู่หน้าบ้านหมาก็ต้องอยู่ใน
ลูกดูแลตัวเองได้แต่
เออ
บ้าน
หมาดูแลตัวเองบ่ได้
หมาไม่ได้
อ่า
อาจ้ะเป็นห่วง
ความ
โอเคโอเค
หมา
ผูกพันเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะรักเรามาก
โอเค
โอเค
ห่วงใย
โอ้ย
ห่วงใยมาก
มรดก
ลูกน้อยใจเลย
ลูกไม่น้อยใจเพราะลูกเขารู้
อย่างนี้ยทำงานเหนื่อยเลย หมาแมวเยอะแยะเนาะ
เพราะว่า ฮวงจุ้ยมันจะไม่ค่อย
ใช่ของจุ้ยทำไม่ค่อย
มันแย่งพลังนะครับ
ไม่ค่อยขยับ
แย่งพลังตัวเรา
อันนี้ต้องบอกก่อน
นะ
อ๋ออย่าง
จริงๆดวงดีดีนะแต่ละคนมีแปดตั้งหลายตัวแปดหลายคนเลย
คือทุกวันนี้อยู่ได้
หกแปดแปดหกหกหกแปดแปด
เดิมที่ผ่านมานี่อยู่ได้ด้วยพลังแปดหกหกแปดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้มันยุคเก้าแล้ว พลังแปดก็จะหายไปแปดหกหกแปดมีบ้านสามเป็นสามหกสามแปดจะเป็นยุคเก้า
แม่เป็นยังไงเลขอะไร
แม่เป็นกับเป็นม้าแปดจากห้า
อ
โอื
ม
้
แล้วพี่สาวก็วัวหกอีก
หกแปด
อืม
ช่วง
หกแปด
เลยสองชุด
ช่วงยุคแปดที่ผ่านมาดี
แต่ไม่ใช่แปดแท้
อืม
มีแปดแท้ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีแปดแท้
อันนี้ก็เป็นแปดไก่
อืมมังกรบัว
อืม
อืม แปดจากห้า
จากห้า
ก็ต้องแก้ดูก่อนแหละ
อืมค่ะ
ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ในอนาคตก็ค่อยๆเอาหมาอยู่ข้างนอกนอกบ้าน
คือคิดว่าจะไม่เอาแล้ว หมดนี่ก็ไม่เอาแล้ว
อืม
แม่แม่เอาหมาไป
ไม่ไหว
ค่ะ
อยู่ตรงทางเดินไปครัวได้ไหม
ไม่ได้มันร้อน
เอาร้อนอีก
ไม่ได้
โอ้ย มันรู้นะ ถ้ามันร้อนนี่มันจะ ถ้าเราบอกร้อนไหม เดี๋ยวแม่เปิดแอร์นี่มันจะวิ่งเข้าบ้านเลยอ่ะ
อ๋
เออ
มัน
อ
ต้องการแอร์
อันอันนี้คือไปเรียนมาแล้วเลือกที่นอนไหมคะ เหมือนถูกเลือก
ยังไม่เลือกที่นอนนี่เลือกไม่ไม่ได้เลยค่ะคือ
มันจำเป็น
มันจำเป็น
ติดติดมัน
อ๋อ
ภาวะบังคับ
ไม่ได้ คือ
ทิศบังคับ
ภาวะบังคับ อืม แล้วตอนนี้ให้อาจารย์อยากให้ เอ่อทีมช่วยเรื่องอะไรคะ
เรื่องการงาน
เรื่องงาน
เรื่องงาน
เรื่องเงินและสุขภาพครับ
อืม
สุขภาพนี่จริงๆแล้วหลักเลยนะ ลมหายใจของสัตว์เนี่ยเป็นหิน
มันแย่งไง
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลี้ยงมันในห้องนอนหรือว่าให้มันอยู่ด้วยนอนด้วยเนี่ยมันแย่งปราณพลังกัน
มันแย่งหายใจ ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาป่วยอ่ะจะฟื้นฟูยาก
เพราะมันมี
ก็จะอ่อนแอเราก็จะอ่อนแอลงเรื่อย
แล้วสำคัญมีกลิ่นหมากลิ่นแมวอยู่ในบ้านตลอดเวลา
แล้วก็เจ้าบ้านที่เป็นคนมังกรน่ะ การมีหมาจะชงเขา หมากับมังกรชงกัน
อืม
ๆมันจะรุนแรงก็เวลาปีชงซ้ำเช่นเป็นมังกรหรือเป็นหมาซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อเหมือนหมาเพิ่มปกติก็ตัวนึงแล้วเพิ่มไปอีกก็เหมือนก็ซ้ำหลายอัน
ใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าเกิดปีนั้นเป็นปีมังปีปีหมาเงี้ยสมมติเกิด
แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าใช่
ปีนี้แหละ
อืม
ปี
คนมังกร
หมากับ
นี้แหละ
ก็จะใช่
มังกร ปีนี้แหละ
ปีนี้ไทยสุยไง
มาก็ เออ
อืม
แต่ปีนี้ไทสุยังอยู่มังกรนึกออกไหม
ใช่
ใช่
อื
ก็ยังแข็งอยู่
อืม
ม
อืม
แต่เขาก็ชงตัวเองแหละ
อืม
อืม
ชงตัวเอง
มังกรชงตัวเอง
เหมือนทำอะไรก็จะไม่สุดอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อยู่แล้วมันจะเหนื่อยมากมันจะเหนื่อยมาก
มันยากมันเหนื่อยกว่าจะได้ตังค์
อ๋อค่ะ
นี่คือปัจจัยหนึ่ง
อืม
แล้วก็บ้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คือบ้านเนี่ย ตอนนี้ปัญหาหลักและใหญ่มากเนี่ย คือบันไดและ
ทางขึ้นพลัง
บันไดกับ
ประตูบันได
ขึ้น
ประตู
ใช่
บันไดนี่เสียเสียครับต่อให้ไม่มีประตูมันก็ลงหน้า
อ๋อ
ยังไงมันก็ลง
มีใ
มันรั่ว
หน้า
ช่
ไหลไว
มีประตูก็เสีย ไม่มีประตูก็เสีย
เออมันเสีย
อืม
ตอนนี้
ทั้งคู่อะ
อืมค่ะ คือบันไดเสียบันไดคือหลักเลย
ได้ที่จริงมันควรอยู่โซนหลังบ้านเพื่อ
ด้วย
ค่ะ
เพราะว่ามัน
บันไดถือเป็น
ควร เป็นประตูของชั้นสอง
เป็นปากประตูของชั้นสอง ชั้นสองแทนเงินเก็บ
อืม
แทนคลังทรัพย์ แทนชีวิตครอบครัว แทนความสุขค่ะ แทนสุขภาพ
ค่ะ
หลายอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย
คือนี่มันมันพังตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหม
ใช่ครับ
บันไดรั่วไหลเนี่ยจะทำให้
จริง
เอาตั้งแต่เริ่มต้น
พอย้ายเข้าบ้านนี้
ฟังตั้งแต่เลือกซื้อ
ปัญหาแรกก็คือเงินเก็บรั่วไหล
อืม
ก่อน แล้วพอปิดประตูแบบนี้ เงินจะไม่มีเก็บ ไม่เหลือเก็บ
อืม
เก็บยากเหลือน้อย
ก็มีก็มีก็เออ
ค่ะ ไปมากกว่าเข้า เพราะว่าประตูชิดบันไดเอ้ยบันไดชิดประตูมาก
มีมาแต่ไปเร็ว
อืม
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 นี่มันก็จะไปเสียเรื่องอื่นอีกเสียเรื่อง
นู่นนี่นั่นมันก็หลายๆอย่าง
สุดสัตว์ที่เราเลี้ยงในบ้าน อะไรอย่างเงี้ย
อืม
การใช้การใช้ชีวิตอย่างเงี้ยมันก็ต้องไป
อืม ค่ะ
นี่
ดูอย่างอื่นอีก
อืม คือมันทับถมทับถม
อืม ก็คือแต่อันนี้มันเรื่องใหญ่สุด
อันนี้แก้ยากสุดด้วย
มันแก้ยากสุด
อืม
ใหญ่สุดด้วยแก้ยากสุดด้วย ถ้าเป็นไปได้เนี่ย อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ประตูอะจะต้องเปิดบานนั้น
เข้าทางนี้นะให้มันห่างสุดเหรอ
อ๋อ
ใช่เดี๋ยวดู
อันนี้ห่างที่สุดเท่าที่จะห่างได้
ประตูบวกไหม
ตรงนี้
แล้วเราต้องใช้ไฟดึงขึ้นจริงโนเชียอะไรก็
อันนี้ ไม่ระวัง วันนี้อยู่ใน NW
ต้องติดไฟ
ใส่เข้าไป
สองสาม
ให้มันสว่าง
ครึ่งครึ่ง
จริงๆดีที่สุดต้องถอดประตูออกด้วย
อืม
พลังมันไม่ไป
แต่มันก็ต้องย้ายมาตรงนี้แหละ
อืม เพราะว่านี่ชิดมากชิดเกินไป
อืมไม่ได้แล้วอ่ะ ชิดอันนั้นชิดเกิน
อันนั้นประตู
NW สองสาม
ได้มงคลมั้งเนี่ย NW สองสองก็น่าจะดีกว่า N หนึ่งนะคะ
อืม
แต่เป็นบ้าน E นะ
เดี๋ยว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 อืมอืมประตู
บ้านอีสอง
ประตูมันอยู่ตรงนี้ประตูมันเป็น NW สามสาม
ใช่
แต่เราควรจะยึด แต่ถ้าตำแหน่งประตูนี้เราควรจะยึดบ้านตามสุจริตทิศไหมพี่ ไม่ใช่พลังดาวหรือเปล่า ทิศอิงของบ้านอะ
อีเหรอ
ไม่ไม่ก็หมายถึงว่าอันนี้เนี่ย เราไว้ดูพลังดาวใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเราจะดูประตูเนี่ย เราต้องใช้ทิศนั่งจริงหรือเปล่า หรือว่าดูจากอันนี้ของบ้านไหมอันนี้คำถามนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะเอาอะไรก็ได้เอามา
ไม่หรอกก็คือ ก็คือทางมาของพลังก็เลยทำให้เป็นบ้านกระต่ายไงครับแต่ว่าด้วยความที่เขาเปิดเปิด
อะไรก็ได้ โอเค
ประตูมันใกล้กันไป
นี่ ไม่ใช่
เราเปลี่ยนทางนี้แล้ว
จริงๆแล้วว่าหน้าบ้านมันต้องไปทางนี้
คือยังไงก็ต้องไปบานนั้นแหละ
อืม
ยังไงก็ต้องไปบานนั้นแหละ
แต่ว่าก็ไม่ได้ไง
เอาให้ไกลประตูไว้ก่อน
อืม
เออต้องไปบานนั้นแหละยังไงก็ต้องไปบานนั้นแหละ
ทีนี้ เตียงพี่สาวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่าขยับตรงไหน
แต่แค่ถ้าเกิดมันเป็นประตูมงคล เป็นประตูบวกมันก็ดีดี
ใช่
แล้วตอน
ดีแต่ผมก็อยากให้เป็นอย่างนั้น
ถ้าเป็นประตูบวกก็ดีไป บอกแม่ด้วยนะ
ประต
คือคือไม่ว่าเอา
ู
NW สองสอง
NW สองได้ได้ทั้งคู่เลย
โอเค
เย
ก็โอเคอยู่เย้
ได้ประตูมงคลไปหนึ่ง
ดี
บ้านกระต่าย
บ้าน เพราะฉะนั้น
อืม
บ้านกระต่าย
ย้ายมาเปิดประตูฝั่งนี้เนาะ
ต่อไป
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราหาที่นอนหาที่นอนให้คุณแม่กับพี่ใหม่
นู่น พี่สาว
คือถ้าไม่งั้นเนี่ยจะให้นอนคู่กันแบบนี้ ขยับตู้มาอีกนิดนึง แล้วก็วางเตียงคู่แบบนี้ เพื่อตรงนี้จะได้เปิดโล่งแล้วถ้าจะเหลือเนี่ย เหลือแต่เก้าอี้ไฟฟ้าตัวเดียว
อ่า
นึกออกไหมคะ
ใช่
นอนคู่อย่างนี้
เปิดเข้ามามันต้องมีอะไรโล่งๆก่อน
ค่ะ
อะ
ค่ะ
คือแล้วถ้าถ้าคุณอยากได้เรื่องสุขภาพ คุณจะต้องไม่นอนฟูก
ซื้อซื้อเตียงแบบแม่เลย
เป็นเตียงต้องมีเตียง
ไม่ปกติไม่ได้นอนแล้วค่ะนอนพื้น
อู้ไม่ได้ไม่
หนักกว่าเดิม
นั่น
ได้ไม่ได้
อีก
ก็ยิ่งหนักกว่าเดิมอีก
ต้องมีเตียงเตียงไม้
ต้องมีเตียงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะต้องมีเตียง
มันจะทำให้คุณเป็นข้ออักเสบไงนึกออกป่ะ
ก็เอาเตียงคู่อย่างนี้เลยเอาเอาอันนี้ออก
แล้วก็แพ้ อ่ามามาทางนี้ทางนี้
ไปทางนู้นโอเค
เวลาวางเตียงเนี่ย วางเตียงแบบนี้
อ๋อค่ะ
อะวางเตียงคู่กันคุณเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูให้ว่าคุณแม่หรือคุณที่ควรจะนอนฝั่งนี้แต่วางเตียงคู่กันแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นพวกโซฟา
แล้วตู้เนี่ยก็เลื่อนขึ้นหน้าอีกนิดนึงอะตู้เนี่ยเลื่อนขึ้นหน้าอีกนิดนึงให้ให้อยู่หน้าเสาก็ได้
ค่ะ อ่าประมาณ ค่ะ
ตู้ให้อยู่หน้าเสา
ตัวนี้มีเตียงนี้
อันนี้โอ้
แล้วก็เก้าอี้เนี่ยก็
อ๋อแต่อันนั้นไม่ใช่กระจกนะอันนั้นไม่กระจก
เก้าอี้เนี่ยก็เลื่อน
กระจกเลยครับ
ถ้าไม่เลื่อนมาไว้ฝั่งนี้ก็เลื่อนให้แนบกับหน้าต่างหน่อยนึงเหมือนกับเวลาวางเก้าอี้เนี่ยวางอย่างนี้
อืม ค่ะได้
โอเคนะ เพราะว่าจะใช้มันจะได้ไม่ขวางประตูแล้วตรงนี้ก็
ค่ะ
เอา
อืม
จะได้ไม่ขวางประตูอืม
ออกเอาอันนี้ออกไหมอันนี้ออกไปเลยไหม
หรือไม่หรือไม่ก็เอาอันนี้ออกเลยได้
เอาไม่ก็
อันนี้ย้ายไปนอน
ใส่เตียง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปกตินอนอันนี้ปะ
หมายถึงว่าหมายถึงว่าเก้าอี้ไฟฟ้าเนี่ยย้ายได้ แต่ว่าเตียงของคุณเขาอะ
ค่ะ
ก็เอาไปไว้ทางนู้น
ให้ไปอยู่ตรงนู้น
หรือถ้าไม่เอาคุณก็เปลี่ยนเป็นเตียงไม้ไปเลย
ค่ะ
อันนี้ออก
ก็เตียงแบบเดียวกับคุณแม่
อืม
อืม
จะมีได้สุขภาพมากกว่า
ค่ะ
ช่วยเรื่องสุขภาพ
เอ๊ะ เมื่อกี้ปลานนี่ไปถ่ายเอกสารมายังคะ
ยัง
ยังยัง
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายให้ไปถ่ายให้ก้อยใบหนึ่งเดี๋ยวจะแก้แปลนไว้ให้อะ
ค่ะ ว่านอนยังไง
เอานี่ไปด้วย เอานี่ไปด้วย เอาชั้นบน เอาชั้นบนไปด้วยเลยเอาไปเลย ลืมไปว่าต้องมีหลายอย่างเดี๋ยวต้องแก้จะได้แก้ให้ด้วย
โอเค
สองอย่าง
ต้องตัว
หนึ่งก็ได้สองก็ได้แล้วแต่คุณเลย
กินข้าวอะ
กินข้าวตอนนี้ก็อยู่ในห้องกระจก
กินข้าวตรงนู้นค่ะ
ทีนี้จริง ๆแล้วเนี่ย
มีโอไหม
ดีที่สุดก็คือเปิดประตูทิ้งไว้
แล้วกินข้าวอยู่โต๊ะไหนอยู่ไหนนะ
ค่ะปกติเปิดทิ้งไว้
โอเค แล้วก็
ไม่ได้ S S E ปิดห้องกระจก
ปิดกระจกฝ้าซะ
ไม่ได้ กินตรงนั้นไม่ได้
คือไม่ไม่
ไม่มี
เพราะฉันไม่มี
ไม่มีที่แล้ว
ที่ไป
ไม่มี
ได้แต่แก้แล้ว
เออ ถึงบอกว่าถ้าสมัยท่านอาจารย์อยู่สงสัยพวกหนูต้องย้ายบ้านอะ
ใช่
ใช่ อาจารย์ไม่ให้อยู่หรอกใช่
ใช่ ถูก
ทีนี้ว่า
ตั้งตั้งแต่บันไดแล้ว
ใช่ เออ
ทีนี้เกิดว่าแบบบ้านอ่ะ ถ้าถ้าจะย้ายก็คือต้องขายสองหลังที่กระพงนะคะที่ระยองแล้วจะย้ายได้เลย
โอเค
ก็เอางี้
ปรับก่อนเออ
คุณปรับตำแหน่งปรับเตา ปรับอะไรก่อน แล้วก็ทำเคล็ดเรื่องขายที่ขายบ้าน
ใช่ โอเค
จะทำเคล็ดที่ทำเคล็ดที่นี่
อืม
แล้วก็ไปทำที่บ้านนู้นด้วยก็ได้ แล้วก็
อืม
ขายได้แล้วค่อยว่ากัน
เออขายได้แล้ว
ค่ะ
อ่า
ค่อย
เพราะมันมีความคิดเหมือนกันว่าย้ายอืม
ขายได้ย้ายได้เลย
อ่า
อ๋อขายได้ก็ย้าย
อยากย้ายเหมือนกัน
แม่มีทั้ง
เลย
ขาย
สองหลังตรงนั้นเหรอจ๊ะ
ย้าย
จ้ะ
ใหม่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน
ใช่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 เอาอันนี้ก่อน
หรือไม่ก็ถ้าปีหน้าจะปรับเพิ่มเติมก็ค่อยว่ากันเพราะว่าดูผลก่อนว่ามันโอเคไหมแล้วเราพร้อมขนาดไหนอืม
ค่ะ
ได้
มันไม่มีที่คือจะย้ายก็ติดไปหมดไง
อืม
อืม แล้วอันนี้ อันนี้แก้แก้โถชักโครกที่แทงเข้าห้องทานข้าวยังแก้แล้วยังพื้นฐาน ห้องน้ำพื้นฐานห้องน้ำที่โถชักโครกแทงยังนะค่ะ
ค่ะอัน ยัง
นี้เนี่ยก็คือวางโต๊ะทำงานให้นั่งใน NE มากที่สุด เพราะฉะนั้นวัดจากผนังฝั่งนี้มาเนี่ยคือหนึ่งเมตรจะเป็นเก้าอี้วาง คุณจะนั่งใน NE หนึ่งปี โต๊ะทำงานก็วางอย่างนี้ วางอิงผนังหลังแล้วก็มองมาข้างหน้านะคะ ส่วนเตียงเนี่ยก็คือเอาหัวอิงฝั่งนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าปลายเตียงไปทางโต๊ะทำงานเอ้ยปลายเตียงไปทางโต๊ะทำงานเราแล้วกัน เพราะว่าเวลาเข้ามาเนี่ยตรงนี้จะเป็นลานพลังของทั้งโต๊ะทำงานและของเตียงนะ
อืม อืม ค่ะ
ส่วนด้านนี้ด้วยความที่ใกล้ประตูห้องน้ำก็คือวางพรมขั้นไว้หนึ่งผืน
อ๋อ
แล้วถ้าห้องน้ำอ่าเอาติดแก้รั่วแทนแล้วกันเนาะเพราะม่านมุกก็น่าจะรำคาญสำหรับเขา
อืม
อันนี้เนี่ยเว้นไว้พอดีพี่วาดไว้ให้เว้นให้ห้าสิบเซนหรือถ้าเกิดว่าจะชิดมาทางนี้อีกหน่อยเป็นสามสิบเซนก็ได้ แต่เว้นช่องว่างไว้ให้เพื่อที่ว่าจะเปิดประตูระเบียงออกไปทำความสะอาดอะไรได้
อืม
แค่นี้ห้องนี้ไม่แตะห้องนี้ไม่แตะนะคะ แต่ว่าต้องปิดประตูไว้เสมอ แล้วก็อย่างที่บอกพระเนี่ยก็หันหน้าสักองค์หนึ่งไปทาง NE
ค่ะ
หรือว่าจะขยับอันนี้แล้วแต่เราละกันเนาะค่ะชั้นบนก็มีแค่นี้
ค่ะ ค่ะแล้วของแล้วของของอันนี้โต๊ะทำงานของเขาก็ได้อยู่ใช่ไหมคะ
ประตู ก็เราไม่แตะไงเราไม่แตะตาม
ก็แต่ว่า
จริงๆเขาบอกว่า
สบาย
พระมีพระหันอีอยู่แล้วนี่หน้า
ให้ย้ายมาตรงนี้
คือ
พระไปอีแล้ว
คือ E ได้แต่ตำแหน่ง
อืม
ได้ตำแหน่งได้เจริญรุ่งเรืองแต่ NE ได้เรื่องเงิน
ค่ะ
ทีนี้ประตูจริง ๆ แล้วประตูห้องน้ำบานเนี้ยจะต้องปิดเสมอ แต่ตอนนี้เข้าใจว่ามีแมว ถ้าไม่งั้นมันจะต้องเป็นประตูที่ที่แมวผ่านได้ข้างล่างอะเหมือนประตูช่องหมารอดอะ
อืม
เหตุผลเพราะว่าเราเนี่ยเดินผ่านเข้าห้องนอน
ผ่านห้องน้ำก่อน
มันรั่วไหล
อืม
มันรั่วไหลไวมาก
แล้วเราก็ปิดประตูแมวที่มันที่ประตูห้องน้ำ
ใช่
อืม ก็จะดีกว่า อย่างน้อยที่สุดได้สต็อก
แล้วอันนี้ก็ปิดแล้วอันนี้ก็ปิดไว้เลย
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้พี่สาวถามอะไรนะเมื่อกี้
ไม่เพราะเพราะว่าพี่เขาถามว่าโต๊ะทำงานของเขา
ห้องทำงาน เมื่อกี้ที่
จริง ๆ ถ้าจะให้ดีอะเขาจะต้องเลื่อนมาเลื่อนมาให้มาฝั่งนี้อีกหน่อยเพราะว่า
อ๋อ
เขาจะเป็นมงคลในตำแหน่งสองหลบพิฆาตด้วย
ค่ะ
เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมันคาบเกี่ยว
ที่มันน้อยมากเลย
แต่แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ดีเพราะว่ามันถ้าเกิดว่ามันมีหน้าต่างเนี่ยเขาจะต้องนั่งให้มองเห็นหน้าต่างนึกออกไหมเพราะทุกวันนี้เนี่ยหลังมันลอย
อืม ค่ะใช่ใช่
มันไม่มงคล ถ้ามันจะนั่งมันจะต้องนั่งแบบนี้
อ๋อหันหน้าออกประตู
หันหน้าไปที่ประตู
ใช่
ค่ะแล้วก็หันหลังพิงฝั่ง
พิงผนังพิงพิงผนัง
อย่างที่เขาบอกว่าตรงเนี้ยมันเป็นผนังให้ค่ะตรงเอาเก้าอี้อยู่ตรงนี้แล้วโต๊ะมานี้แต่มาจะชนประตู
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะแก้เนี่ยก็คือให้เขาขยับมาแค่ตรงนี้
อืม อ๋อค่ะ
แล้วก็ให้นั่งประมาณนี้ก็โดนพิฆาตอยู่ดีนั่นแหละ แต่ก็ยังเป็นสองไง
อืม อืม
สองก็ยังดีกับหกมากกว่าที่จะเป็นเก้า
ก็ เมื่อกี้ที่ไปดูแล้ว
คือบางทีที่มันไม่ได้เพียงพอเรา
เพราะเก้าหกมันเสียทรัพย์
เจอ
ไม่สามารถ
ใช่ใช่ใช่
ประตู
ทำให้มันสำ
อืม
ค่ะ
เอ่อ perfect ได้
ก็เลยบอกว่าถ้า
แค่
ทุกอย่าง
ถ้าสามบ้านก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นประตูเลื่อนเหมือน
ขยับนิดนึง
ประตูเลื่อน
กันก็
อืม
เปลี่ยนเป็นประตูสไลด์แล้วก็เอาโต๊ะมาตรงนี้
สามารถ ใช่
อืม
ตรงหันหันหลังให้ตรงนี้
มันก็จะ
ใช่
ไม่
แต่พอนั่งแล้วอาจจะรู้สึกลำบากอันนี้ก็
ไม่แคบเกินไปใช่ใช่
อืม
อืม
แล้วแต่เราถึงไม่ยุ่งในบาง
หรือไม่ ถ้า
อืมอืม
เรื่องไง
ถ้าเจอถ้าเจอหน้าต่างก็ปิดม่านโปร่งไว้ตลอดแต่อย่าใช้ม่านทึบเพราะใช้ม่านทึบเนี่ยมันจะแสงมันจะไม่เข้า
ต้องการแสง
ค่ะ
ใช่ก็ใช้ม่านโปร่งและอิงที่อิงที่หน้าต่างได้ เพราะมีม่านโปร่งแล้วอันนี้โอเค
อืม เข้าใจค่ะ
ถึงบอกว่าเป็นเป็นสิ่งสุดท้าย
คือถ้าไม่ได้หนึ่งก็ต้องหาสองไม่ได้สอง
ใช่
เรา
ใช่
ก็ต้องหา
ที่จะไปยุ่ง
คุยกับ
สาม
เป็นสิ่งสุดท้ายที่
กับเขา
สามี
เราจะไปยุ่งกับเขา
อืม
เพราะจริงๆ
ไม่เดี๋ยวเผื่อเขาถามแล้วเดี๋ยวเราจะได้มีคำไอ้นี่ของเขา
เพราะว่าเพราะว่าจริง ๆแล้วเนี่ย ถ้าไม่งั้นเนี่ยเบาะดำแดงมันก็ไม่ดีอยู่แล้ว ถ้าเขาจะใช้เนี่ย
ค่ะ
อย่างอย่างแรกก็คือให้เขาหาหมอนอิงสี่เหลี่ยมสีครีมมา
เราต้องหานั่นแหละ
นั่งอิง
แต่บางอย่างอย่างที่บอกว่าถ้าไปวุ่นวายมากอ่ะ มันจะทำฮวง
ใช่
เดี๋ยวเขาหงุดหงิด
จุ้ยแบบไม่มีความสุข
เออ แล้วเดี๋ยวก็จะทะเลาะกันนึกออก
สุดท้ายเขาก็ไม่เอา
ใช่เข้าใจค่ะแล้วก็
ป่ะ
ทำเราทำเราให้เสร็จก่อน
เลยก็เลยแบบว่า ก็เลยขอวัดแบบเดี๋ยวเผื่อถ้าเขาถามเขาเกิดเขาถามแล้วเราจะได้มี
อ่าบอกได้
บอกได้
อะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกว่านี่ทิศมงคลเธออยู่นี่ก็เลื่อนมา
แต่ทำของเราให้เสร็จก่อน
ค่ะ
อีกนิดนึง
อืม
จะให้วัดไว้ให้ไหมล่ะมันนี่อะเดี๋ยวจะวัดไว้ให้เลยว่าระยะเท่าไหร่ ที่จะสามารถใช้ได้แล้วกัน
หมอนอิงสีครีมใช่ไหมคะคุณป้า
เอาให้ถึงที่สุด หมอนอิงสีครีม สี่เหลี่ยมจัตุรัส เอาให้เป็นธาตุดินให้มันสุดไปเลย จริงๆแล้ว จริง ๆแล้ว
ก็คืออยู่ในที่ SW สอง
แต่ไม่ไม่ควรใช้ไม่ควรใช้ดำแดง
ใช่
ไม่เอาน้ำไฟปะทะไง
ปะทะ
น้ำไฟปะทะ
มีแต่เรื่องหงุดหงิด
นั่งแล้วก็หงุดหงิด
อืมหงุดหงิด
อยากมีอยากไขว้ไฟ
อยากไฟ อยากไฟ
อยากไขว้
พูดนิดนึง
อยากไฟ
ก็ไม่เข้าหู เออ ขึ้นเร็วขึ้นเร็วใช่
อืม มังกรขึ้นเร็วอยู่แล้วอ่ะ
บางคำนิดเดียวเอง
มังกรมังกร
อะไรวะ
ผู้ชายมังกร
ผู้ชายมังกร เขาเขาดื้ออยู่แล้ว
เขาดื้อ
ผู้ชายมังกร
นั่นขำแสดงว่าจริง
<laughs> อะไรฮืออะไร
กู กูกูขำเนี่ยกูขำทอมมี่หญิง
มังกรหก
ทำไม
สามเมตรสามสิบ
มันดูพื้นที่บ้านมัน
แล้ว
ลูกตรงนี้
เครียดเลย
หมายถึงที่จะไปนี่เหรอ
อันตราย
ตายละ
เขาอยากจะให้ไป
ที่ไหนพี่
เมา
ทอมมี่
ขอนแก่น
หัวขอนแก่น
คือใคร
เป็นลูกสามเหลี่ยม
ถึงว่าถามแล้วถามอีกถามเข้ามาในไลฟ์ถ้าเราไม่ไปดูก็ไม่รู้ เขาก็ถามเรื่องที่มาของพลังพลังมันเข้ายังไงตรงไหนมันเป็น
ไม่เพราะว่าเพราะว่า
ขอนแก่น
มันมันเป็นอย่างนี้
มงคล
ป่าจะพาไปขอนแก่น
เอาแล้ว
อย่างนี้
ไม่ตอนแรกเราไม่รู้เราถามว่าคุณอยู่ไหน
อะ นี่เดี๋ยวบอกก่อน
ให้มาเชิญเราไปเราจะไปเขาบอกขอนแก่น
นะ วัดจากผนังนี้มาวัดจากผนังนี้มาสองเมตรสามสิบ
เนี่ยดูดิ เห็นไหมมันอยู่มุมแบบนี้เลย อันเนี้ยอันเนี้ยมันต้องถ้ามันไปวัดอะมันต้องวัดตั้ง
แล้วตรงเนี้ยลงไปหนึ่งเมตร คือกรอบนี้จะเป็นกรอบที่นั่งแล้วโอเค
อ๋อค่ะ
ถ้าเกิดว่าหลุดจากนี่มามันจะเข้าที่ใต้ล่ะ
ค่ะ
ทำไมไม่สร้างบ้านอะไรอย่างนี้
โอเคนะเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้คือเป็นพื้นที่ที่อยู่แล้วโอเค
ค่ะ
นั่งแล้วดีสำหรับเขา
ค่ะ